สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับหัวข้อในวันนี้เรามาดู 4 วิธีดูลายมือ เส้นหัวใจ เส้นสมอง เส้นชีวิต เส้นวาสนา เราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเอง วิธีดูลายมือจากเส้นลายมือเป็นความเชื่อที่มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์ประเทศอินเดีย โดยรู้จักกันในชื่อหัตถศาสตร์เชื่อว่าเป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์บุคลิกลักษณะของบุคคลที่ไม่เหมือนกับบุคคลอื่นๆ และอาจคาดการทำนายถึงอนาคตได้ด้วย แต่ต้องขอบอกไว้ก่อน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นก่อนที่เราจะปักใจเชื่อในสิ่งใด ควรยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง ที่อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องใด ขอให้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หรือไม่ก็ฟังเพื่อเป็นความรู้และลองสังเกตดู บางครั้งอาจจะใกล้เคียงกับความเชื่อของคนโบราณว่าไว้ก็ได้นะครับ 4 วิธีดูลายมือ เส้นหัวใจ เส้นสมอง เส้นชีวิต เส้นวาสนา เรารู้ได้ด้วยตัวเราเอง ดูลายมือเนื้อคู่วาสนาต้องดูข้างไหน เป็นความเชื่อที่แตกต่างกันในแต่ละตำรา บางตำราบอกว่าดูมือใดก็ได้ แต่ที่นิยมคือผู้หญิงดูลายมือข้างขวา คือทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นมากับตัวคุณ ดูลายมือข้างซ้ายแปลว่าดูสิ่งที่มีมาหรือสั่งสมมาแต่อดีต สำหรับผู้ชายดูลายมือข้างซ้าย คือการทำนายสิ่งที่เกิดมากับตัวคุณ ส่วนข้างขวาเป็นสิ่งที่สั่งสมมาแต่อดีต วิธีดูลายมือสีเส้นหลัก วิธีการดูเส้นลายมือเพื่อทำนายนั้นดูจากเส้นหลักได้แก่ 1. เส้นหัวใจ 2. เส้นสมอง 3. เส้นชีวิต และ 4. เส้นวาสนา เส้นที่ 1 วิธีดูลายมือเนื้อคู่ ดูลายมือเนื้อคู่ข้างไหนนั้น หากเป็นผู้หญิงดูจากข้างขวา ผู้ชายดูจากข้างซ้าย แต่บางตำราก็บอกว่าดูข้างใดก็ได้ โดยตีความจากเส้นหัวใจหมายเลข 1 มีความหมายดังนี้ 1. เส้นหัวใจเริ่มที่ใต้นิ้วชี้ แปลว่าผู้ที่มีความพึงพอใจในชีวิตรัก 2. เส้นหัวใจเริ่มที่ใต้นิ้วกลาง แปลว่าผู้ที่เห็นแก่ตัวและความรัก 3. เส้นหัวใจเริ่มที่ใต้กึ่งกลางนิ้วทั้งสี่ แปลว่าเป็นผู้ตกหลุมรักง่าย 4. เส้นหัวใจตรงและสั้น แปลว่าเป็นผู้ไม่สนใจเรื่องความรัก 5. เส้นหัวใจสัมผัสเส้นชีวิต แปลว่าเป็นผู้อกหักง่าย 6. เส้นหัวใจยาวและโค้ง แปลว่าเป็นผู้แสดงความรู้สึกเก่ง 7. เส้นหัวใจขนานกับเส้นสมอง แปลว่าเป็นผู้รับมือกับอารมณ์ได้ดี 8. เส้นหัวใจเป็นรูปคลื่น แปลว่าเป็นผู้มีความสัมพันธ์รักกับหลายคน หรือไม่จริงจัง 9. เส้นหัวใจมีเส้นวงกลมเกิดขึ้น แปลว่าเป็นผู้มีความเศร้าโศกหรือหดหู่ในจิตใจ 10. เส้นหัวใจขาดจากกัน หรือมีเส้นอื่นทับเส้นหัวใจ แปลว่าเป็นผู้มีบาดแผลทางอารมณ์ เส้นที่ 2 วิธีดูลายมือเส้นสมอง การดูลายมือเส้นสมอง เป็นการบ่งบอกความคิดสร้างสรรค์ของเจ้าของเส้นลายมือ โดยมีความหมายดังนี้ 1. เส้นสมองเป็นเส้นสั้นๆ แปลว่าเป็นผู้พึงพอใจในความสำเร็จทางกายมากกว่าทางใจ แปลว่าเป็นผู้พึงพอใจในความสำเร็จทางกายมากกว่าทางใจ 2. เส้นสมองเป็นเส้นโค้งลาดลง แปลว่าเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ 3. เส้นสมองเป็นคลื่น แปลว่าเป็นผู้ที่สนใจอะไรได้ไม่นาน 4. เส้นสมองเป็นเส้นลึกและยาว แปลว่าเป็นผู้ที่มีความชัดเจน 5. เส้นสมองเป็นเส้นตรง แปลว่าเป็นผู้มีความคิดบนพื้นฐานความเป็นจริง 6. เส้นสมองมีเส้นวงกลมหรือเส้นทับ แปลว่าเป็นผู้มีอารมณ์วิกฤต 7. เส้นสมองเป็นขาด แปลว่าเป็นผู้มีความขัดแย้งกันเอง เส้นที่ 3 วิธีดูลายมือเส้นชีวิต การดูเส้นชีวิตเพื่อทำนายหน้าที่การงานหรือสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายที่อยู่ ดูจากเส้นโค้งที่อยู่ใต้นิ้วโป้ง มีความหมายดังนี้ 1. เส้นชีวิตอยู่ใกล้กับนิ้วหัวแม่มือ แปลว่าชีวิตจะพบแต่เรื่องเหนื่อยยาก 2. เส้นชีวิตเป็นเส้นโค้ง แปลว่าเป็นผู้มีพลังล้นเหลือ 3. เส้นชีวิตยาวลงมาถึงข้อมือ แปลว่าเป็นผู้มีพละกำลังมาก 4. เส้นชีวิตสั้นและตื้น แปลว่าเป็นผู้ถูกหลอกใช้ได้ง่าย 5. เส้นชีวิตโค้งเป็นครึ่งวงกลม แปลว่าเป็นผู้มีความแข็งแรงและกระตือรือร้น 6. เส้นชีวิตลากเฉียง แปลว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสมีปัญญาด้านความสัมพันธ์ 7. เส้นชีวิตหลายเส้น แปลว่ามีพละกำลังมากเป็นพิเศษ 8. เส้นชีวิตมีเส้นวงกลมเกิดซ้อน แปลว่ามีโรคภัยที่อาจนำไปสู่การผ่าตัดพักฟื้นในโรงพยาบาล 9. เส้นชีวิตขาด แปลว่ารูปแบบชีวิตเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เส้นที่ 4 วิธีการดูแลเส้นวาสนาหรือเส้นโชคลาภ การดูเส้นวาสนาหรือโชคลาภ ดูจากเส้นลายมือที่ตั้งฉากกับข้อมือ บ่งบอกถึงสิ่งที่เจ้าชีวิตไม่อาจควบคุมได้ มีความหมายดังนี้ 1. เส้นวาสนาลึก แปลว่าชีวิตมักดำเนินไปโดยชะตาเป็นผู้ควบคุม 2. เส้นวาสนาเชื่อมติดกับเส้นชีวิต แปลว่าเป็นผู้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเอง 3. เส้นวาสนาติดกับเส้นชีวิตบริเวณกลางเส้น แปลว่าเป็นผู้ยอมทิ้งสิ่งที่ตนเองสนใจเพื่อความสุขของผู้อื่น 4. เส้นวาสนาเริ่มจากฐานนิ้วหัวแม่มือและยาวทับเส้นชีวิต แปลว่าได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและบริวาร วิธีการดูเส้นลายมือนี้เป็นเพียงความเชื่ออย่างหนึ่งเท่านั้น หากเจ้าชะตาเป็นผู้มีมานะขยันขันแข็งและใฝ่เรียนรู้ ก็จะเผชิญสถานการณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายก็ว่าด้วยประการฉะนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าของเนื้อหาแหล่งข้อมูลที่นำข้อมูลดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังและขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ